สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้อยจ๋าค่ะ
นัทตี้นะจ๊ะ
พบกับรายการ Follow me อะไรวะ
Follow me อะไรวะ วันนี้เราสวยมากอะ
ฉันว่า
เฮียจ๋า
ค่ะ ขอทำธุระแป๊บนึง
ทำอะไรทำงานก่อน
เฮ้ย หา Google ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
หาทำไมอะ
ทำตังหายไปสองร้อยเพื่อนบอกว่า เฮ้ย Google หาอะไรก็เจอ หาอะไรก็เจอน่ะ อันนี้ฉันหาแต่เช้าฉันไม่เจอเลยฉันเกลียดน่ะ
โอ้โห โอ้ยมันจะเจอไหมเล่าจะบ้าหรอมันต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังมาหาตังค์ใน Google ไม่ได้หรอกโอ้ไม่งั้นเขาก็หากันเป็นหมื่นแล้ว
อ้าว จริงดิ
ไม่เอาทำงานก่อน
ไม่ไหวเลยน่ะฉันโดนเพื่อนหลอกนะเนี่ย
โอ้ยอะไรหาตังค์ใน Google นะ
ว่าแต่วันนี้ฉันแต่งตัวสวยเธอก็แต่งตัวสวยนะจ๊ะ
แน่นอนอยู่แล้วดูสิอะไรก็สวยไปหมดเลยนะ
สวัสดี ฉันแอบแบลเลยฉันลดอายุฉันสิบปีสิบปีน่ะเธอ
สิบปีเลยเหรอ สวยใช่ไหม
เออสวยที่สุดนะในโลกของเราในโลกของเราน่ะ
ถูกโอ้ยในโลกของเรา
อืม
ไว้อะไรนะคะให้กับมุกพี่อ้อยจ๋าค่ะทำงานเถอะ
ทำงานกันทำงานกัน นัทตี้ช่วงนี้เธอไปทำอะไรมาหน้าเธอใสมากเลยน่ะ
ก็ไม่รู้สินะเรามีเคล็ดลับหนึ่งสองสามตะเด
มันคือ
มันคือหลอดเดียวจบเลยกับความกระจ่างใสที่เกิดขึ้นนะ มันคือเดอร์มาดิกนะคะเป็นสารสกัดจากต่างประเทศเลยใช้ได้กับ้ทุกสภาพผิวเลยนะพี่อ้อยแล้วก็
โอ
ตรวจสอบมาเรียบร้อยว่าไม่ระคายเคือง and ไม่อุดตันแล้วก็ผิวหน้ากระจ่างใสแน่นอนไม่อยากจะบอก
เอ้ยเท่านั้นแหละ
ก็ไม่รู้สินะเซเว่นก็มีไปหาดูมันไม่ยากเลยไม่ต้องมาทำมือแบบนี้เลยคืออะไรนะ
ฉันขอน่ะ เธอสวยแล้วให้ฉันเถอะ
ยาวเลยทุกทีเลยนะ
น่าใช้มากเลยนะทุกคน
พี่อ้อยจ๋าฟังนะให้ดีนะอย่างแรกพี่จะต้องดูเป็นผู้หญิงที่ฉลาดแบบหากิจกรรมทำอะไรอะพี่ที่แบบแลแบบใฝ่รู้แบบเอ้ยฉันเป็นดูดีมีมีแบบว่าความฉลาดอยู่ในตัวอะไรเงี้ยพี่และที่สำคัญต้องเป็นตัวของตัวเองห้ามลืมความเป็นตัวของตัวเองเด็ดขาดนะเพราะว่าผู้ชายอะถ้าเขาจะชอบเราเขาต้องชอบที่ความที่เราเป็นเราโอเคปะแล้วก็อย่าลืมผู้ชายสมัยเนี้ยชอบผู้หญิงที่แบบอารมณ์ขันเฮฮาปาจิงโกะสนุกสนานพี่ต้องสนุกสนานเข้าไว้โอเคนะเชื่อนะรับรองว่าได้ผลชัวร์
น้องอ้อยจะทานอะไรจ๊ะสั่งเลย
แล้วแต่พี่อาร์เลยค่ะอ้อยกำลังลดน้ำหนักอยู่อะแบบว่าอ้วนเนี่ยช่วงนี้อ้วนอะ
โอ้โห น้องอ้อยจ๋าไม่อ้วนหรอกจ้าหุ่นดีแล้ว
อ้อยก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะอ้อยหุ่นดี แต่ว่าจริง
น้องเอา มีอะไรที่อร่อยเอามาให้พี่หน่อย น้องอ้อยครับ
ฮะ
แล้ว น้องอ้อยอยากทานอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อะไรก็ได้ค่ะพี่อาร์ตอ้อยไม่ซีเรียสนะคะกินได้หมดอะค่ะ
ขยันเนาะ
หนูเป็นผู้หญิงฉลาดนะคะ
เฮ้ยแต่หน้าตาหนูก็ฉลาดนะพี่ว่า
นี่พี่พูดจริงหรือพี่มาช็อตค่ะ ว่าจริง
เดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวเราทานกันได้ละ
ใช่
สนุกไหม
สนุกที่สุดอะค่ะพี่อาร์ต
สนุกที่สุดเลย เออพี่พี่พี่กำลังพี่กำลังเอ้ยเอ้ยโอ้โห
มันมากเลยอะพี่อาร์ต
มันเหรอ
ขึ้นท้องฟ้าแล้วได้อะ
เออ เล่นบ้างได้ไหม
ไม่ได้ค่ะพี่อาร์ตอยากเล่นก็โหลดเองดิ อุ้ย
ไม่ไม่แบ่งเลยเหรอ
อ๋อได้ได้ค่ะพี่อาร์ต ได้ได้ลืมตัวลืมตัวไปหน่อยอ๋อ
อ๋อตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
นี่
พี่ซามูไรยากินิกุเขาอาหารเยอะจริงๆเลยนะคะพี่อาร์ต
เบคอน เดี๋ยวน้องอ้อยทานเต็มที่เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจเลย
เอาลงหมดเลยก็ได้ค่ะอ้อยกินไม่เยอะอยู่แล้ว
เต็มที่เต็มที่เต็มที่มื้อนี้พี่อาร์ตเลี้ยงเอง
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะค่ะไม่เลียแน่ๆอะ
เอ้า เอาเลย นี่ปกติพี่ไม่เคยทำให้ใครเลยเนี่ย
จริงป่ะ
พูดเล่นพูดเล่น น้องอ้อยปรุงไหมครับเดี๋ยวพี่ปรุงให้แล้วกันนะครับครับ
เลยค่ะพี่อาร์ตเลยค่ะ
ครับผม น้องน้องน้องอ้อยครับ กินกินกินก่อนดิ
โอ้ตายเลยตายเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้
เออ
ลืมตัวค่ะลืมตัว
กินกินก่อนดีไหม
ได้ค่ะพี่อาร์ต
อ่า มาแล้ว
เดี๋ยวคุยไลน์กับเพื่อนแป๊บนึงนะคะ
อ่ะอันนี้ครับ
พี่อาร์ตคะกุ้งมันอยู่ในเปลือกอะค่ะ
อ๋อครับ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  เดี๋ยวจะให้นะครับครับผม
มากจริงเกรงใจจังเลยอะค่ะพี่อาร์ตคะ
ครับ
ดูให้หน่อยว่าสุกหรือยังสุกหรือยังอะค่ะ
สุกแล้วล่ะค่ะเออ แน่
อ๋อ
เออ
ว่ากินบ้างเหรอ
ครับอันอันอันนี้กุ้งได้แล้วครับกุ้งได้แล้วครับ
ยังไม่กินบ้างเหรอคะอ้อยกินไปเบาๆเอง
ครับ เบามาก เออโอ้โห
อืม
เออที่บ้านนี่หนูกินข้าวเป็นใส่หม้อหรือใส่ตุ่มคะ
บ้าพี่อาเขากินเล็กๆกินเล็กๆเขาช่วยทำชาเขาช่วยทำชา
อ๋อค่ะ
เอาน้ำหน่อยก็ดีนะคะพี่อามันเริ่มติดคอแล้วค่ะ
น้อง อยากได้น้ำอะไรคะน้องอ้อยจ๋า
น้ำใจน้ำใจดีไหมคะ
ดีค่ะหยิบเองเลยไหมหยิบเองเลยไหมเดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่จัดให้เออน้องครับเอาน้ำมาให้พี่หน่อยครับ
ฮะ
อืม
ปกติอ้อไม่กินเยอะขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
อันนี้คือไม่ปกติใช่ไหมคะ
นี่พี่อาร์จ้างเขามาลมควันด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่ะมันจะได้บรรยากาศญี่ปุ่นไง มันจะมี
โอ้โห
มันจะมีกลิ่นไอนิดนึงเอ
อืม
น้องอ้อยจ๋าจะเอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อืมมีแล้วก็เอาเอามาเถอะค่ะ
เออ
พี่อาร์บอกว่าอ้อยไม่อ้วนไม่ใช่เหรอ
ไม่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 อ้วนนะคะ
อืมก็กินได้ปะไม่อ้วนแค่นี้พี่อาร์จะไม่รักเขาเลยเหรอ เสียจริง
ไม่ตอนนี้ไม่อ้วนนะแต่ต่อไป
อ่านซื้อเหรอ
อาจจะไม่แน่ <laughs> เนื้อเนื้อเนื้ออยู่นี่นะ
ไม่อิ่มแล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องกินหรอกค่ะพี่อาร์เดี๋ยวอ้วน ไม่ดี ไม่ดีอยากกินเยอะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวอ้วน
ก็ยังยังไม่ได้กินสักชิ้นเลย
อ้าวพี่อาร์ไม่กินสักชิ้นเลยเหรอคะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ทำให้หนูก่อนแล้วกันนะน้องอ้อยจ๋า
ใช่หนูก็ว่างั้นแหละ
น้องแล้วน้องอ้อยเล่นถนัดเหรอคะเนี่ยเล่นไปกินไปเนี่ยค่ะ
อ๋อ เขาก็บอกเกินว่า คนอื่นใช้สองมือให้หัวกิน
เออแล้วน้องอ้อยชอบดูหนังไหม
คะ อ๋อ
เออ
อ้อยไม่ไม่ชอบกินหนังค่ะพี่อาร์ตกินหนังเถอะเดี๋ยวหนังมันอ้วนมีคอเลสเตอรอลเยอะ
อืม แล้วน้องอ้อยไปอยากไปทะเลไหมคะ
ไปทำไมคะร้อนจะตายช่วงนี้
ร้อนจะตายช่วงนี้
อยู่บ้านเล่นเกมดีกว่าค่ะพี่อาร์ต
อืมแล้ว ปวดท้องเหรอคะ
เปล่าค่ะเกือบชนะแล้วเนี่ย เห็นไหมแพ้แล้วป้าพี่อาร์ตเรากลับกันเถอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้อง รีบไปเล่นเกมกับเพื่อนต่อแล้วค่ะพี่อาร์ตแล้วปะ
จะจะกลับเลยเหรอ
กลับเลย
ยังไม่ได้กิน
โอ้ยอิ่มแล้วเนี่ยน้ำเนิ้มอะไรหมดละไปพี่อาร์ตกลับเถอะ
พี่พี่
เช็คบิลค่ะเช็คบิลเลยเช็คบิล
โอ้ทำไมพี่รู้สึกอิ่มอิ่ม
เนอะ
อ
ร้านนี้เขาอร่อยือ่ะอ้อยบอกแล้วเห็นไหม
ม อืมยังไม่ได้กินเลยกู
เอาไว้นะคะ
ป้าเปล่าค่ะรสชาติคล้ายปลาทูคล้ายปลาทูทูทู
อ๋อ
ค่ะ
บ้าแซลมอนมันจะเหมือนปลาทูได้ไงคะพี่เอล
เท่าไหร่ครับ เออ
ไปค่ะพี่อาร์ตไปกันเถอะ
โอเค
เป็นไงเจ๊
ไม่ไหวเลยแก เหมือนพี่อาร์ตเขาไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยปลื้มฉันเลยนะ
เฮ้ยไปทำไปท่าไหนอ่ะ
ฉันก็ทำตัวปกตินะก็แค่
แต่ว่ามันก็ดูเป็นตัวเองดีนะพี่เพราะอะไรอ่ะ
ฉันเป็นตัวเองมากไปหรือเปล่านะ
เราไม่บลิงพอแน่เลย จริงด้วยไม่บลิงเลย
ใช่ดูออร่าเธอสิเธอใช้อะไรน่ะ
ไม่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  นี่นัดมีนี่เลย จูต้าสกินแคร์คอลลาเจนบอดี้โลชั่น <laughs> พี่ มันมีสารสกัดจากอัลฟาอาบูตินเลยนะ มันจะทำให้ผิวเนี่ย ที่เราคล้ำเสียจากแดดเนี่ย จะทำให้กลับมาขาวสว่างสดใส and มีออร่าเหมือนเดิม พี่ต้องใช้อันนี้ก่อนเห็นปะแล้วก็ใช้เป็นขวดเออเอาไปลองเลยนี่เอาไปเลยทั้งหมดเลย
โอ้เป็นกระปุกก่อนแล้วเป็นขวด
ลองดูครั้งนี้ต้องเชื่อต้องได้
สามขวดฉันจะพอไหมเนี่ย
แน่นอนเราจะต้องบลิงแน่นอน
พื้นที่ฉันเยอะด้วย ลองดูน่ะ
ลองดูสู้ๆ
เหนื่อยมาก
โอ้ยงงอยู่พี่อยู่ดีก็มานั่ง
เกิดอะไรขึ้นก็ดีนะ
<laughs>
พี่อ้อยทำไมหน้าดำคำเนี้ย
จริงเหรอ
เออทำอะไรมา
ฉันไปเล่นสงกรานต์มาเดี๋ยว
เขาก็ไปทำไมไม่เห็นดำเลยเล่นกลางวันด้วยนะ
ไปเล่นกลางคืนด้วย
เขามีของดี
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มันคือ it is a
นี่อีสอะไรน่ะ
Forever Young นะคะ everybody เป็นมาร์กหน้าสเต็มเซลล์ของกุหลาบ มันเป็นเวชสำอางด้วยนะ อันนี้คือสำหรับ
จริงป้า
เวชสำอางสำหรับคนผิวบอบบางแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเข้มข้นไปด้วยสารสกัดของ Forever Young ที่แบบเขาผสมผสานมาลงตัวมากๆ ทำให้เรารูขุมขนกระชับ แล้วก็ออร่าเป็นปังคาวิ้งนั่นแหละ everything jingle bell มันเลิศ
เธอต้องเทสให้ฉัน
โอเค
มันเลิศนะ
เห็นไหม แน่นอนนัทตี้ต้องเลิศอยู่แล้วนะไอ้ยะ พี่อ้อยรู้ไหมว่าการเดทเนี่ยมันเป็นเหมือนการเริ่มต้นของการมีชีวิตคู่เลยนะ ชีวิตคู่ที่ยืนยาวเนี่ยเราจะต้องใส่ใจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายจิตใจอะไรเงี้ยพี่ต้องทำเหมือนว่ารู้ใจเขาตลอดเวลา ต้องแบบว่าทำให้เขาประทับใจโอเคปะแล้วก็ที่สำคัญห้ามลืมความเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าถ้าเราเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรกเนี่ย ต่อไปอ่ะมันก็จะมั่นคงนะพี่โอเคปะเชื่อนัด ว่าเจ๊ อยู่ตรงไหน นี่นะมีนัดกับเจ๊ นี่ก็ไม่ใช่ นั่นไงเจ๊ เราเจอเจ๊แล้วเจอเจ๊แล้ว ดีใจ
สั่งอะไรหรือยังคะเจ๊ยังละสินะสบายดีไหมคะเนี่ยน่าจะสบายเลยเนาะ <laughs> เออเดี๋ยวสั่งอาหารเลยแล้วกันนะคะน้องคะ เจ๊ชอบกินอะไรอะคะชอบหมดทุกอย่างอะสิเอาแบบ ทุกอย่างเลยแล้วกันค่ะพี่เจไม่ต้องสั่งหรอกพี่เจไม่ต้องสั่งหรอก อืม อืมเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ต้องถ่ายรูปก่อนทานอาหารนะคะ อืมอืมอืม เจ๊คะเจ๊ต้องทานผักเยอะๆนะจะได้สุขภาพดีเจ๊คะมีเอาไม่เอาต้องทานผักนะคะเดี๋ยวอ้อยจะเสียสละที่จะทานเนื้อเองนะเพราะว่าเดี๋ยวเจ๊จะอ้วนเดี๋ยวเจ๊จะอ้วนนะคะ เดี๋ยวเจ๊ไม่ต้องทานค่ะเจ๊ไม่ต้องทานไม่ค่ะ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 เจ๊อย่าค่ะอย่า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 ไม่ค่ะ เจ๊ต้องทานนะคะต้องทานผักค่ะเจ๊อ้ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะที่รักอ่ะกินเข้าไปค่ะน่ารักที่สุดเลยนะ เอาผักไปค่ะเอาผักไป ผักไปกินเยอะๆที่รักจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ดีไหม <laughs> กินสิคะกินกิน กินสิกินกินโอ้เก่งเก่งมากเลยนะ น่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวอ้อยจะเสียสละกินเนื้อเองค่ะไม่ดีมันจะอ้วนนะ อืมอร่อยไม่พอกินเข้าไปกินเข้าไปค่ะ อ๋อกินเข้าไปค่ะกินเข้าไปครับ กินเข้าไปค่ะ เราต้องกินเยอะๆนะ ค่ะจะได้แข็งแรงไงแข็งแรง ไม่ค่ะไม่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  เดี๋ยวอ้อยจะกินเนื้อเองนะคะอ้อยกินเนื้อเองที่ยังไม่ต้องบ้าจริงหรือว่าอยากให้เขาแบบสุขภาพดี <laughs> น่ารักอ่ะ เป็นผู้ชายน่ารัก ทานข้าวเราก็ต้องทานอะไรเพื่อสุขภาพต่อนะคะที่รัก นะคะเราต้องแบบเวกมันออกมาค่ะ เราก็ใส่ผักเข้าไปค่ะที่รัก ใส่อันเดียวไม่พออันเดียวไม่พอนะคะอันเดียวไม่พอเราต้องใส่เยอะๆเพราะว่าเป็นห่วงที่รักเยอะนั่นเองนะอะอะ <laughs> ว่าง่ายอ่ะกินสิคะกินกินกินสิคะ ที่รักกินโอ้ยรักสุขภาพรักสุขภาพเป็นผู้ชายรักสุขภาพเบาๆนะน่ารักเนอะ อร่อยใช่ไหมดีค่ะดี ไม่เหมือนกันเลยค่ะว่าจริงเดี๋ยวช้อนทีนึงแล้ว เขินนะเราไม่เคยเขินเลยกระดาษดีมาก่อนเลย ว่าจริงมองหน้าทำไมนะ ว่าจริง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 เขินอะเขินอะใจตรงกันอะ เราจะสั่งอะไรเพิ่มไหมคะไม่ไม่ดีกว่าที่รักไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะมันเดี๋ยวฟาดเลยนะนี่เธอฉันบอกไม่ต้องสั่งนะฉันสั่งให้เองนะดื้อฟาดด้วยเมนูเลย
เอ้า น้องอ้อยจ๋ามาทำอะไรที่นี่
เออ เออมาทำอะไรที่นี่อ่ะนะคะพี่มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
อ๋อพี่วันนี้พี่มีงาน
อ๋อค่ะแล้วพี่มาทำอะไรร้านนี้อะคะ
มาดูแลร้านนี้อะจ้ะก็ร้านนี้ร้านพี่
ร้านนี้ร้านพี่ร้านนี้ร้านพี่
ซามูไรยากินิคุไงจ๊ะ
เอาเป็นไงเป็นไง เอ้ยอะ
มันไม่ work อีกแล้วนะเธอ
อะไรอะทำไมอย่างนั้นน่ะ ทำตามหมดหรือยัง
ฉันทำตามเธอหมดทุกอย่าง
เฮ้ยแต่นั้นได้ผลนะ
ที่แย่ไปกว่านั้นน่ะฉันไปเจอคู่เดทเก่า
ทำไมนะ เอา
ร้องคู่เดทใหม่น่ะ
โอ้ยนั่นว่ามันไม่ใช่เพราะครีมแล้วแหละรู้ป่ะเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะพี่เลย
เพราะตัวฉันน่ะเหรอ ไม่จริงนะฉันจะโสดอย่างนี้ไปตลอดชีวิตไม่ได้นะ
โอ้ยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเอางี้เดี๋ยวนะเลี้ยงชานมโอเคปะ
ของกินใช่ไหม
พูดถึงของกินแล้วหายเชีย
เอ๊น่ะของกินสำคัญกว่าผู้ชายเสมอ
โอเคไปเดี๋ยวเขาเลี้ยง เอ๊
ครั้งหน้าเอาใหม่ก็ได้นะ
เธอจะเอายังไงก็ว่ามาแน่จริงก็มาเลยเออมาตบเราเลยมาตบเราเลยเรายืนอยู่เอ่อร้านโคโค่อะใส่เสื้อคลุมสีดำอะเกงขาสั้นดำแล้วก็สะพายกระเป๋ายืนสั่งเนี่ยเธอมาตบเราเลย มานะไม่มานะจะโดน คือเธอจะมีเรื่องกับเราใช่ปะมาเลยโอ้โหสบายอ่ะคือยืนอยู่สั่งน้ำอยู่เนี่ยคือชิวๆเลยเธอมาตบเลยมาตบเราเลยใส่เสื้อสีฟ้ากระโปรงแดงอ่ะใช่เรายืนอยู่นี่แหละใส่กระโปรงสีแดงยืนสั่งน้ำอยู่เออแน่จริงก็มาเลยตบเลยนะโอเคปะ โจ๋เอ้ย
นัทตี้มีถั่วไหม
มุกถั่วอีกแล้วถั่วเธอเลยไม่มีถั่วนะมีแต่ครีมนะเอามาจ้าครีม
มันคือครีมอะไรน่ะ
จะบอกว่าสิ่งนี้มันคือ Libling Cream นะคะทุกคนดูปากนิชานะคะ Libling Cream <laughs> มันเป็นนวัตกรรมช่วยในการดีท็อกผิวหน้านะพี่อ้อยจ๋าแล้วก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเรียบเนียนรูขุมขนกระชับกระชับหมดเลยทุกรู
รู้
ใช่แบบรูขุมขนอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบป้องกัน ยู วี ป้องกันจากแสงต่างๆนานา เนื้อครีมไม่เหนียวนะต้องลองอ่ะเห็นไหมว่ามันเกลี่ยง่ายมากเลยนะ ผิวหน้าเราในหน้าร้อนแบบนี้ต้องใช้นะจ๊ะ ดูหน้าน้องสกอนนะ
ดูสิดูมือฉันสิ
ของเขาดีจริง
มันสุดยอดจริงๆนะเธอเธอถึงสวยใช่ไหมต่อไปฉันจะ
ก็ไม่รู้สินะ
สวยตามเธอละอ่ะ เดี๋ยวนี้ฉันเป็นคนมีสาระนะเธอฉันเป็นเจ้าหน้าที่แนะแนวการศึกษานะ
เป็นไปได้ด้วยเหรอ เป็นไปได้ด้วยเหรอ
นะ
งั้นมีอะไรแน่แนวบ้าง
ช่วงนี้เด็กปิดเทอมไงแล้วแบบหลายคนก็มองหาว่าเฮ้ยปริญญาตรีฉันจะไปเรียนที่ไหนดีอะไรยังไง
เออ เออใช่ใช่แล้วมีอะไรที่ดีๆมั่งอ่ะ
มอกรุงเทพธนบุรีเลยจ้าตอนนี้แบบว่าเขาเปิดรับสมัครอยู่
จริงเหรอ ว้าว น้องๆนะจ๊ะลูกเบิ่งหูแล้วก็ฟังค่ะ มีสิ่งดีๆมาแนะนำเกี่ยวกับการศึกษานะจ๊ะ
ใช่ที่สำคัญนะคะที่นี่เขามีแบบว่าเรียนฟรีที่พักฟรีค่ะอาหารฟรีน้ำไฟฟรีตำราเรียนฟรี
อยู่ฟรีเลยไหมเนี่ย
อยู่หอฟรีจริงใช่ทุกอย่างฟรีแล้วมีทุนแบบมากมายจริงๆซึ่งแบบว่าใครที่สนใจและมองหาที่เรียนอยู่ว่าเฮ้ยไม่รู้จะไปที่ไหนอะไรยังไงก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยจ้าโทรมาก็จะ
จริงเหรอเฮ้ยมัน แล้วก็มีทุนการศึกษามากมายเนาะเออใช่ มันแหลมมาก
เจอพี่อ้อยจ๋านะจ๊ะ
เอองั้นไม่โทรนะ
เป็นเจ้าหน้าที่แนะนำอยู่น่ะฉันก็ฉลาดแค่บุคลิกเป็นอย่างนี้เฉยๆนะ
โอเค อย่าลืมนะจ๊ะ น้องๆ โทรมานะ ข้างล่างนี้เลย
แล้วไปเรียนด้วยกันนะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อาร์ท เควันนะคะที่มาช่วยจำลองสถานการณ์ในการ dating ของเราน่ะใครที่มาลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะบอกทางหน่อยเร็ว
ก็เข้ามาง่ายๆครับ จากหน้าปากซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เข้ามาประมาณหกร้อยเมตร
อืม
ร้านจะอยู่ขวามือชื่อร้านซามูไรยากินิคุนะครับ
นี่เล
นี่เลยโลโก้อย่างนี้เลยครับ
ย อย่าลืมมากินกันเยอะๆนะคะอร่อยจริงๆเลยน่ะ
Follow me อะไรวะ เย้ แล้ววันนี้ก็ใบเสร็จภารกิจทั้งหมดมาแล้วคือแบบ
สนุกน่ะ
ตลกมากอ่ะ คือแบบว่าสนุก and มันฮามาก
เออแกล้งคนที่มันเป็นมันเป็นที่สุดของชีวิตเราเนี่ยเธอ
นี่คือมีความสุขใช่ไหมที่ได้ทำแบบนี้ ที่สุด โอเคนะคะ วันนี้ก็สนุกมากๆเลย อย่าลืมติดตามว่าพวกเราจะไปเกรียนกันที่ไหนในครั้งหน้าเนาะ
ระวังตัวให้ดีนะ ที่สำคัญเลยช่องทางการติดต่อของเราจ้าด้านล่างนี้ถ้าไม่ follow เธอก็จะไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะ
ถูกแม่นแล้ว
แล้วบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะก็อย่าลืมใครที่อยากได้บรรยากาศโรแมนติกสวยหรูแบบนี้น่ะก็เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์นะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ
พูดไปฉันก็อยากจะพากับคนรู้ใจมาน่ะ
ไหนบอกว่าเลิกเพลอแล้วไง
เออ ฉันหมายถึงครอบครัวเพื่อน
อ่าไม่จริงหรอก
the gang หรือใครก็ได้ที่กำลังโสดอยู่นะฉันโสดอยู่
ไม่ใช่พี่อ้อยจ๋าก็ลงเรื่องนี้ดีนะจ๊ะใครโสดก็หลังไมค์เอาไม่เคย
ฉันลืมตัวน่ะ ลืมไปนะเธอ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งหมดก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมติดตามรายการด้วยนะคะ
จ้าพบกับรายการ Follow me อะไรแวะบ๊ายบาย
อะไรวะ บาย โอเค วันนี้นัทก็จะมาพูดถึงความในใจที่มีต่อพี่อ้อยจ๋านะคะ คือเอาตรงเลยว่าตอนแรกอะคือนัทมีมีโทรศัพท์มาปุ๊บบอกว่าเนี่ยอยากจะให้แบบไปเป็นพิธีกร คือจริงๆแล้วงานพิธีกรอะนัทชอบอยู่แล้ว แต่ว่าแบบไม่เคยได้ลอง แล้วก็แบบมองว่าเฮ้ยเป็นโอกาสที่ดีอย่างเงี้ย แต่พอบอกว่าเนี่ยต้องมาจัดกับ ซี อี โอ นะ จัดกับเจ้าของรายการ แล้วก็แบบ ซี อี โอ รายการเลยเหรอ แล้วแบบแล้วเป็นรายงานรายการยังไงครับพี่เขาบอกว่าแบบเกรียนๆฮาๆแล้วแบบเฮ้ยแล้วไปจัดกับ ซี อี โอ แบบจะฮาเหรอจะรอดไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแบบต้องเก่งแน่เลยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบพอรู้มาว่าพี่พี่อ้อยจ๋าเนี่ยแต่ก่อนเขาจะทำแบบว่าเป็นเหมือน feel แบบว่าทำการกุศลอะไรเงี้ยร่วมกับหน่วยงานต่างๆอะไรเงี้ยใช่ปะคะก็คือแบบจัดคอนเสิร์ตให้อัศนีนู่นนี่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบนำรายได้เนี่ยไปทำบุญการกุศลอะไรประมาณเนี้ยซึ่งนางก็มองแบบเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยต้องเก่งแน่ๆเลย แต่ปรากฏว่าพอมาเจอตัวจริงคือพี่น่ารักมากคือแบบเป็นกันเองมากแล้วก็แบบว่าจริงใจมากๆฮาโกะคือเล่นเวลาเล่นก็คือแบบฮาสนุกสนานไปเลยอะค่ะซึ่งทำให้นัทรู้สึกว่าไม่เก่งแล้วก็แบบว่าคือรู้สึกว่าแบบพี่อาจ๋าเป็นพี่สาวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่ามีอะไรก็บอกน้องคนนี้ได้นะแล้วก็แบบว่า I love you จิบุมากๆเลยแล้วก็มีอะไรนะก็จะช่วยเต็มที่นะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณที่เลือกให้นัทมาแบบมาเป็นพิธีกรแล้วก็ขอบคุณที่แบบให้โอกาสนัทได้ทำตรงนี้เนาะอยากจะบอกว่าดีใจมากที่ได้ทำร่วมงานกับพี่แรกนะตัวเองจิบุแต่ว่าตอนทำงานเดี๋ยวจะบอกว่าก็จริงจังใช่เล่นเหมือนกันนะซึ่งโอเคมากๆเลยจะบอกว่าเป็นผู้หญิงที่สวยและเก่งแล้วก็เป็นไอดอลได้เลยทีเดียว รักนะตัวเองบาย